สู่ ฉันยังไม่รู้เขาจะต้อนรับขับสู้เพียงไหน
แกเป็นใคร แกเข้ามาในบ้านฉันทำไม
สวัสดีค่ะหญิงแม่ ดิฉันพจมานสว่างวงศ์ดิฉันมาทวงสมบัติตามที่ท่านคุณพ่อทำไว้ให้ดิฉันค่ะ
ตายตาย คนไม่มีหัวนอนปลายเท้าอย่างแกนี่นะ มาอ้างว่ามีพินัยกรรม อมพระมาพูดฉันก็ไม่เชื่อ ไหนพินัยกรรมมาดูซิ อ๋อ ถ้าแกอยากได้สมบัติมากนะ แกก็เป็นคนใช้ในครัวเลยไป
ค่ะค่ะ
หาจนเจอสมบัติให้มันจริงๆเหรอคะ
<laughs> ลูกคิดว่าแม่จะยกสมบัติให้จริงๆเหรอลูก โอ้ยเข้าปากช้างนะลูกคิดว่ามันจะออกง่ายๆเหรอคะลูกขา
ว่าอย่างนั้นเหรอคะ เอามานี่
นี่แกนางพจน์
เสื้อหนีอย่าง
แกนวดให้มันแรงๆหน่อยสิ
ค่ะค่ะ ตายตายนี่นางโพดแกซักผ้ายังไงไม่สะอาดเลยซักหน่อยเดี๋ยวนี้
ค่ะค่ะเดี๋ยวโพสจะซักให้สะอาดกว่านี้ค่ะ
นี่นางพจน์ แต่น้ำส้มให้ฉันกินซิ
ได้ค่ะ น้อยสองแม่ลูกคู่นี้ เห็นฉันเป็นกระโถนท้องพะโลงเลยไง ใช้กันจริงรอให้ฉันได้สมบัติก่อนเถอะ จะไล่ออกทั้งหญิงแม่และหญิงเปียเลย ค่ะสำหรับสำนวนที่ว่าอมพระมาพูด เป็นสำนวนที่หมายถึงการอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาใช้เพื่อเป็นพยานมีที่มาจากศาสนา และสำนวนที่ว่าอ้อยเข้าปากช้าง เป็นสำนวนที่หมายถึง สิ่งที่มีค่าแล้วเมื่อตกอยู่ในมือไม่สามารถคืนให้ได้ง่าย ๆ เป็นสำนวนที่มาจาก พันธุ์พืช เครื่องใช้อาหาร และสำนวนที่ว่ากระโถนท้องพะโลง หมายถึง คนที่ใครๆก็ใช้ เป็นสำนวนที่มาจากพันธุ์พืช เครื่องใช้และอาหารค่ะ
หนูนี่หนูเป็นใครกันเนี่ย คนสวยๆอย่างหนูทำไมถึงได้มาทำงานหนักอย่างนี้
นี่ลุง ลุงเป็นใคร ลุงอย่ามาทำเป็นโคแก่กินหญ้าอ่อนแถวๆนี้นะ จะไปไหนก็ไปไป
แต่ผมคือชายกลางสว่างวงเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับ
ฮะ ชายกลางเหรอคะ
ครับ
เดี๋ยวโพสจะไปหาของว่างมาให้นะคะ
นี่แกจะเอาไปให้ชายกลางเขาใช่ไหม เอามานี่ ฉันจะเอาไปให้ชายกลางเอง โอ๊ยแกแกล้งฉันใช่ไหม ฉันไปฟ้องชายกลาง
เปล่านะพลไม่ได้แกล้ง
เรานี่มันทำดีเหมือนปิดทองหลังพระจริงๆ เอาน่ะ สักวันโอกาสของเราก็ต้องมาถึง วันพระไม่ได้มีหนเดียวหรอกนะ
นี่แกให้ท่าใช้กลางเขาใช่ไหม เขาถึงมีใจให้แก บอกมานะ ย่าทำไม พูดออกมาสิ พูดแล้วดอกพิกุลจะร่วงออกจากปากนี่ไง
อยู่ในนี้ครับหญิงเปีย ไม่มีใครให้ท่าใครทั้งนั้นแหละ ผมรักพจมานด้วยตัวของผมเอง คุณไม่มีสิทธิ์มายุ่งอีกต่อไปแล้ว เราไปกันเถอะครับพจมาน
ค่ะสำหรับสำนวนที่ว่าโคแก่กินหญ้าอ่อนนะคะ หมายถึงคนที่มีอายุแล้วชอบมายุ่งกับเด็ก เป็นสำนวนที่มาจากความประมาท และสำนวนที่ว่าปิดทองหลังพระ หมายถึงทำความดีแล้วไม่มีใครเห็น เป็นสำนวนมาจากศาสนา และสำนวนที่ว่าวันพระไม่ได้มีหนเดียว หมายถึง วันข้างหน้ายังมีโอกาสอีกมาก เป็นสำนวนที่มาจากศาสนา และสำนวนที่ว่าดอกพิกุลร่วงจากปาก หมายถึงไม่ยอมพูดนิ่งเฉย เป็นสำนวนที่มาจากวรรณคดี